คิดว่าจะเรียนจะทำอะไรคิดไปยิ่งงงยิ่งสับสนจะทางซ้ายจะทางขวาไม่รู้จะทางไหนจะเดินทางไหนที่ทำให้อุ่นใจให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต้องค้นต้องตามให้เจอ จะมีทางไหนที่ทำให้มั่นใจได้ทำที่ชอบตลอดไปหาจนเจอเส้นทางของฉัน และฝันเธอ
อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองทางวิ่งรถไฟ อันนี้ก็คือจำลองใกล้เคียงรถไฟไทย ก็คือจะเป็นหมอนมีรางวิ่ง มีจุดสับรางอย่างนี้
แล้วพี่เขาล่ะคะเคยได้ลองใช้เครื่องนี้หรือยัง
อันนี้ยังไม่เคยเลยครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ของทางพี่ปอโท
มาลองดูไหมคะเผื่อ จะมาทำต่ออะไรแบบนี้
ลองดูไหม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ วันนี้พี่พีคและ Class One Junior ของเราจะขอรับหน้าที่พาน้องๆที่กำลังเรียนชั้นมัธยมไปเปิดประสบการณ์อาชีพใหม่ เจาะลึกแนวทางการศึกษาที่น่าสนใจ เพื่อค้นหาตัวตนที่ใช่ไปด้วยกันนะครับ น้องๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าเมืองใหญ่ๆทั่วโลกที่พัฒนาแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือการขนส่งสาธารณะที่ดี ที่ใครๆก็เข้าถึงได้ อย่างเช่นรถไฟฟ้าที่เชื่อมการเดินทางทั่วเมืองนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นจากเพื่อนๆกันดีกว่า พวกเขาคิดว่ารถไฟฟ้าสำคัญแค่ไหน แล้วใครกันนะ ที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังรถไฟฟ้า
ได้ใช้บ้างค่ะ แต่ว่าไม่บ่อยค่ะ
ก็ใช้ค่ะ ก็ใช้เฉพาะตอนที่ไปกรุงเทพค่ะ
ใช้ครับ แต่ว่าไม่บ่อยครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
เคยใช้ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ใช้ไม่บ่อยมาก เพราะว่าไม่ค่อยได้ไป
ก็ใช้บ่อยมาก ใช้ทุกวัน
ไม่เคยใช้ค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัด
รถไฟฟ้าทำให้การเดินทางในระยะเวลาสั้นลงจะลด air pollution ได้ดี
เร็ว สะอาด แล้วก็แอร์เย็นค่ะ
ใช้รถไฟฟ้าก็จะทำให้ไปถึงที่เรียนเนี่ยไวขึ้น
ช่วยให้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ทำให้ทุกคนเดินทางไปไหนได้อย่างสะดวกแล้วก็ใช้เวลาเดินทางเพียงสั้นๆ
ถ้าไม่มีรถไฟฟ้าก็คงเดินทางไกลๆลำบากครับผม
ยังค่ะ อยากให้มีรถไฟฟ้าทั่วทั้งกรุงเทพค่ะ
คิดว่ายังไม่เพียงพอ อยากให้มี รอบๆแบบรอบประเทศทั่วประเทศทุกจังหวัด
ยังไม่ครอบคลุมค่ะ เพราะว่า ขนาดเราเองที่เป็นเด็กต่างจังหวัดก็ยังไม่ได้ใช้เลย ก็คือมีแค่ในกรุงเทพ อยากให้มีทุกๆจังหวัดครอบคลุมทั้งหมดทั้งประเทศเลย
ผมคิดว่ายังครับ น่าจะมีเพิ่มอีก สักนิดนึงก็ดีครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็ยังไม่มีครับผม
คิดว่ายังค่ะ คืออยากให้มีเยอะทั่วทั้งประเทศทุกซอกทุกมุมเลย เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทางการใช้ชีวิตค่ะ
คิดว่าส่วนตัวยังไม่พอค่ะ เพราะว่าศูนย์กลางของรถไฟฟ้ามันอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ แต่ว่าในจังหวัดอื่นก็ยังไม่มีรถไฟฟ้าใช้ ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากให้มีทุกจังหวัดค่ะ
พี่ๆเห็นด้วยกับน้องๆนะครับ ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมากๆ ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น และแน่นอนครับ วันนี้พี่พีคมีอาชีพหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับรถไฟฟ้าโดยตรงมาฝากกัน เอาเป็นว่าพี่พีคขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้ Class 1 Junior ของเรา พาทุกคนไปรู้จักกับวิศวกรระบบรางในช่วง Hot Job อาชีพนี้พี่ว่าใช่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะมินก็เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า ก็คือสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยละค่ะ และถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารของรถไฟฟ้าอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเขามีการขยายเส้นทางออกไปอีกหลายสายเลย ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขยายเส้นทางเหล่านี้นะคะ ก็คือพี่วิศวกรระบบรางนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ พี่เขาเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจตุทัศน์บุญบานเย็นนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่ไอนะครับ เรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิศวกรรมเครื่องกลนะครับ โดยเลือกเรียนในกลุ่มวิชาระบบรางนะครับ ปัจจุบันตำแหน่งเป็นวิศวกรเส้นทางรถไฟฟ้าบริษัท BTS Infrastructure Development ครับ โครงการที่รับผิดชอบที่ผ่านมานะครับ ก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะครับ แล้วก็ปัจจุบันกำลังดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะดูแลติดตามให้งานได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ และก็ควบคุมการติดตั้งให้ได้ถูกต้องและมีความปลอดภัยครับ เป้าหมายการทำงานของผมนะครับ ก็อยากจะพัฒนา ระบบรถไฟหรือระบบขนส่งมวลชนอื่นๆ ให้กับประเทศไทยให้ครอบคลุมและผู้โดยสารทุกคนสามารถใช้งานได้
พี่ไอซ์สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ต้องขอบคุณรถไฟฟ้าเลยที่ทำให้มิงมาทันเวลานัดแล้วพี่ไอซ์ล่ะคะ
อืม
วันนี้มายังไง
วันนี้พี่ก็มาด้วยรถไฟฟ้าเหมือนกันสะดวกสบายรวดเร็วเมื่อก่อนตอนเรียนเนี่ยยังไม่มีรถไฟให้ใช้เลยนะตอนนี้มีใช้แล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ แล้วเมื่อก่อนพี่ไอซ์มายังไงล่ะคะ
มาโดยรถเมล์อย่างนี้หลายต่อหน่อยเดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้น
อ๋อ โอ้ตอนนี้เรียกได้ว่าแบบนิสิตมากันเรียนสะดวกสบายเลยใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ ใช่ อืม
วันเนี้ยมิงมาเพราะมิงอยากจะรู้ว่าอาชีพที่พี่ไอซ์ทำเนี่ยมีการทำงานอะไรบ้างวันนี้เล่าให้มิงฟังได้ไหมคะ
อืม ได้เลยเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนเลยดีกว่าจะได้ไปดูห้องภาควิชาด้วย
โอ้ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองทางวิ่งรถไฟ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจำลองใกล้เคียงกับรถไฟไทยก็คือจะเป็นหมอนมีรางวิ่งมีจุดสับรางอย่างนี้สมมติรถไฟขบวนนี้ถึงปลายทางแล้วก็จะทำการสับรางเพื่อหลบไปอีกฝั่งเพื่อจะสามารถวิ่งกลับมาให้บริการได้
อ๋อ อ๋อเพื่อเหมือนเปลี่ยนรางอะไรอย่างนี้แล้วนอกจากรถไฟแบบนี้มีรถไฟแบบอื่นอีกไหมคะ
ใช่ ก็อย่างที่เห็นในปัจจุบันก็จะมีทั้งรถไฟฟ้าซึ่งจะวิ่งบนรางแบบนี้แต่ใช้ไฟฟ้าในการจ่าย
ไหนคะมีให้มิงดูไหมตัวอย่าง
นั่นเนี่ยไปดูกันเลย
อ๋อคือแบบนี้เหรอคะแล้วนี้เป็นของไทยหมดเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่
อันไหนคือของไทยอะคะ
อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นของไทย
อืม
ตรงนี้เคยขึ้นหรือยังเอ่ยสีทอง
ยังไม่เคยอ๋ออันนี้เปิดใหม่ใช่ไหม
ใช่ วิ่งกรุงธนบุรีคลองสาน
อืมโอเคเดี๋ยวต้องไปลอง
อืม อันนี้เป็นระบบไร้คนขับใช้รับไฟฟ้าจาก Third Rail รางที่3จ่ายไฟ750โวลต์
อ๋อที่เรานั่งก็คือคล้ายๆแบบนี้
ใช่
โอ้แล้วนี้ยาวมากนี่คือของประเทศอะไรคะ
อันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงซึ่งกำลังจะมีโคร้งการในไทยจะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยเวลาไม่กี่ชั่วโมงใช่
โอ จริงเหรอ ก็คือพี่ไอเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เรานั่งมาวันนี้กันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วกว่าที่จะมาเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่พวกเราแบบได้นั่งกันทุกวันนี้ค่ะมันมีแบบขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนการเริ่มสมมุติเราได้ award คือชนะการประมูลแล้วเราก็จะต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าเราต้องทำอะไรทำอะไรก่อนเป็น step ผู้รับเหมาจะดีไซน์ออกแบบมาเราก็จะดูว่ามัน เหมาะสมไหมอะไรอย่างนี้ไหมเราจะ
อื
comment กลับไป
ม
control เขาอีกทีให้เป็นไปตามที่เราต้องการ
แล้วนี่ที่พี่ไอเปิดอยู่นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือเรียกว่าเป็น spare part นะ
คืออะไรคะ
ก็คือหลังจากเราเสร็จโครงการอย่างเงี้ย ก็จะมีการส่งมอบ spare part คืออุปกรณ์สำหรับอะไหล่สำหรับเปลี่ยนพูดง่ายๆ
อ๋อเผื่อแบบอันนั้นเสียอันนี้เสีย
ใช่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของจุดสับรางซึ่งพอวิ่งไปมากๆเนี่ยมันเป็นเหล็กกับเหล็กด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเสียดสีไปเรื่อยๆเราถึงระยะหนึ่งเราก็จะมีการ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
maintenance ซึ่งลงไปวัดค่าปุ๊บ ค่าไม่ได้แล้วเราก็ต้องถึงเวลาเปลี่ยน
เพื่อให้มันปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
ใช่
แล้วนี้พี่ไอซ์กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็นการตรวจส่งมอบเช็คอุปกรณ์เช็คว่าของที่ใน list ตรงกับที่เราได้รับมาไหมอย่างนี้
อ่าแล้วความยากง่ายของพี่ไอซ์ในอาชีพเนี้ยค่ะมีอะไรบ้างที่มันแบบยากจังเลย
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นการร่วมงานกับผู้อื่นเช่นเขาติดตั้งอุปกรณ์ไม่ได้เขาก็ต้องเรียกเรารางคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจจะต้องขอเจาะรูเพิ่มอะไรอย่างนี้
อ๋อ อืมคือเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ด้วยแล้วมีอะไรอีกไหมคะที่มันแบบยากสำหรับอาชีพนี้
ใช่ ก็จะเป็นเรื่องความกดดันเรื่องเวลา
อ๋อ
สมมุติโครงการที่อย่างเขียวเหนืออย่างเงี้ยเราจะต้องไปทำต่อกับส่วนเดิมที่เคยเปิดแล้วเราก็จะมีเวลาจำกัดในการที่จะต้องไปยุ่งกับส่วนเดิมในเวลาที่ปิดให้บริการแล้วเท่านั้น
อืม อ๋อก็คือยังมีคนใช้อยู่
เราจะไม่สามารถลงไปขอตัดไฟได้อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
เราต้องทำหลังจากปิดให้บริการแล้วเก็บรถเรียบร้อยอะไรหมดแล้วตัดไฟแล้วเราถึงจะมีสิทธิ์ไปทำงาน
แล้วตอนนี้พี่ไอซ์มีโครงการอะไรใหม่ๆบ้างไหมคะ
ก็อย่างโครงการใหม่ๆที่ทำอยู่ตอนนี้ก็โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูที่กำลังก่อสร้างอยู่และเตรียมจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้แหละสองโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ในประเทศเราซึ่งระบบมันก็จะแตกต่างจาก Heavy Rail ที่เราใช้อยู่เท่านี้ อย่างสีเขียวอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยไม่เหมือนเดิมอีกเลย
แล้วมันแตกต่างยังไงคะจากอันเก่า
อย่างสีเขียวอย่างนี้เราวิ่งบนรางอย่างนี้เรามีล้อเราเป็นเหล็กกับเหล็กใช่ไหมอย่างที่เห็นแต่ว่าพอเป็นเหลืองชมพูเราจะเป็นล้อยางเหมือนเอารถยนต์ไปวิ่งบนทางวิ่งอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบ
ค่ะ อ๋อ อ๋อแต่มันก็แบบปลอดภัยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ปลอดภัยเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะได้ใช้กันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โหรู้จักพี่ไอเล่ามาเนี่ยโอ้โหแบบน่าสนใจมากๆเลยแล้วมินก็เลยอยากรู้ว่าทำไมพี่ไอถึงเลือกมาทำอาชีพนี้ล่ะคะมีแรงบันดาลใจยังไง
อืม อืม ก็ ถ้าส่วนตัวก็สมัยมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรอย่างนี้เราก็นั่งรถไฟมาเรียนทุกวันอย่างนี้เราก็รู้สึกชอบมันอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมสมัยนั้นมีรถไฟแล้ว
อืม มีแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเรา
อ๋อ
สมัยก่อนถึงแค่หมอชิด
แล้วเราต้องนั่งอะไรต่อมา
พี่ก็ต้องนั่งรถเมล์ต่อมา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้น
ก็คือเหมือนอยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ให้มันครอบคลุมจะได้เดินทางกันสะดวกมากขึ้น
อยากถามความรู้สึกของพี่ไอซ์ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราเป็นคนแบบอยู่เบื้องหลังในการแบบการขนส่งของที่คนใช้เยอะมากๆขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะภูมิใจไหม
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นคนมาใช้เยอะอย่างผ่านมอเกษตรที่เราเรียนมาอย่างนี้เราก็
อื ม
รุ่นน้องเราสามารถเดินทางได้ดีขึ้นอย่างนี้จากเมื่อก่อนที่เราต้องนั่งรถเมล์อย่างนี้ใช่
อ๋อ ก็จะต่อรถอืม
ภูมิใจที่ว่ามันสำเร็จเป็นโครงการหนึ่งแล้ว
เออ อ๋อ
ก็ยังเหลืออีกหลายโครงการที่เราต้องทำกันต่อไป
เดี๋ยวก็สำเร็จออกมาเรื่อยๆเนาะให้คนได้ใช้กันเรื่อยๆแล้วอาชีพเนี้ยค่ะตอบโจทย์กับปัจจุบันยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นว่าเราเริ่มมีโครงการออกมาเยอะที่ยังอยู่ในระหว่างก่อสร้างอย่างนี้เยอะนะเราก็ต้องการคนที่เกี่ยวกับระบบรางอย่างนี้เยอะซึ่งอาจจะรวมถึงระบบรถไฟ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
signaling ระบบอาณัติสัญญาณอย่างนี้ระบบสื่อสาร
ค่ะ ก็เรียกว่าขาดอะไรอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย
ใช่
พี่ไอซ์แบบมีภาพความฝันของแบบการขนส่งประเทศไทยอะค่ะว่ามันในอนาคตอยากจะให้มันเป็นยังไงบ้างไหมคะ
อยากจะให้มันครอบคลุมทุกจังหวัด
อ๋อ
ไม่ใช่มีแค่กรุงเทพอย่างเดียว
อืม
อาจจะเห็นเราสามารถนั่งรถไปประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างใกล้ๆเคียงอย่างนี้
โอ้ โหยวันนี้ต้องขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้รู้อะไรหลายหลายอย่างที่แบบมิ้งอยากรู้มาตั้งนานแล้ววันนี้ได้คำตอบไปเลยขอบคุณนะคะ
อืม อืม อืมขอบคุณครับ
ถ้าใครสนใจสายงานด้านวิศวกรรม อาชีพวิศวกรระบบราง ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ จะได้มาช่วยกันสร้างระบบขนส่งดีๆ มีคุณภาพให้พวกเราได้ใช้กัน แล้วถ้าใครอยากรู้นะคะว่าการเรียนการสอนในด้านนี้ ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นยังไง ติดตามชมกันต่อได้ช่วงหน้าเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ อาชีพวิศวกรระบบราง น่าสนใจไม่แพ้วิศวกรด้านอื่นๆเลยใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมการเรียนการสอนด้านวิศวกรรมระบบราง พี่พีก็มีทิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยในช่วง Bonus Class เรื่องนี้พี่แถม
วิศวกรเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอด มาดูกันว่าในอนาคตจะมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยในการทำงานของวิศวกรยุคใหม่บ้าง ข้อแรก หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะกลายเป็นผู้ช่วยคนสำคัญอย่างแน่นอน เทคโนโลยี 3D Printing เรียกว่าเข้ามาปฏิวัติงานออกแบบการก่อสร้างแบบเดิมๆเลยก็ว่าได้ โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับจะเข้ามาช่วยทุ่นแรงในการสำรวจพื้นที่และอาคารต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยี VR หรือ AR ที่จะช่วยให้มองเห็นสิ่งก่อสร้างได้แบบเสมือนจริงนั่นเอง และวิศวกรยุคใหม่ก็อย่าลืมพัฒนาทักษะของตัวเองให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีอัจฉริยะเหล่านี้ด้วยนะคะ
ได้เวลาแล้วครับน้องๆ สถานีต่อไปของเรา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะเป็นยังไงไปชมต่อกันในช่วง Top Class คณะนี้พี่ว่าโดน
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขาจะมีการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับวิชาระบบรางยังไง ตามมิ้งมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิตนัย พีรพลชัยกุล ปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล กลุ่มวิชาวิศวกรรมระบบราง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ แล้วพอได้เข้ามาเรียนก็เหมือนเปิดมุมมองผมหลายอย่างว่าจริงๆแล้วเครื่องกลก็เรียนเหมือนกับภาพรวม หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพลังงาน ปรับอากาศเนี่ยครับประกอบกับผมเป็นคนที่ใช้บริการขนส่งมวลชน อย่างเช่นรถ BTS รถ MRT เป็นหลักมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ผมก็จะเห็นปัญหาบางอย่าง ในระหว่างการใช้งานครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหานั้นได้ เป็นส่วนหนึ่งของมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ ถ้าเกิดระบบขนส่งมวลชนดีก็จะเป็นการทำให้คุณภาพชีวิตของคนดี ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านโอกาสในการทำงาน หรือว่าการเดินทางต่างๆนะครับ ยังอยากเห็นระบบรางระบบรถไฟฟ้ารวมทั้งการขนส่งสินค้าผ่านทางรางของไทยมีความครอบคลุมทั่วถึงพื้นที่ทั่วประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังนานาชาติ โดยอาจจะเริ่มจากบริเวณใกล้เคียงก่อน แล้วก็เริ่มไปประเทศอื่นในอนาคตต่อไปครับ
ย้อนกลับไปสักปี 2555 นะครับ ยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่ ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มมีความตื่นตัวเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของระบบรางเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับ หรือว่าระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพที่มีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเนี่ย อันนั้นก็เป็นโจทย์ให้กับทางมหาวิทยาลัยในแต่ละที่เนี่ยจะต้องตอบคำถามว่าแล้วเราจะสร้างบุคลากรขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทีนี้โจทย์ในเรื่องวิศวกรรมระบบรางเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่พิเศษ เพราะว่าวิศวกรรมระบบรางเป็นระบบที่ใหญ่มาก แล้วก็จะมีวิศวกรหลายประเภทที่จะต้องทำงานในระบบรางนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะตอบสนองต่อความต้องการในส่วนนี้ได้ดีก็คือเรานำเอา นิสิตที่เรียนในแต่ละสาขาวิชาเนี่ยมาต่อยอดมันเป็นวิชากลางนะครับของคณะเราเรียกอย่างเป็นทางการว่าเป็นชุดวิชาวิศวกรรมระบบรางมีทั้งหมดอยู่5วิชาด้วยกันซึ่งจะประกอบไปด้วยวิชาที่แนะนำให้เรียนเบื้องต้นนะครับก็คือหลักการวิศวกรรมระบบรางเป็นวิชาแรกนะครับ และจากนั้นก็จะมีวิชาเฉพาะอีก4วิชาได้แก่เทคโนโลยีหัวรถจักรอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานระบบรางแล้วก็เรื่องของการเดินรถแล้วก็การซ่อมบำรุงนะครับซึ่งทั้ง5วิชานี้เราจะเปิดรับนะครับให้นิสิตทุกสาขาวิชาเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคภาษาไทยหรือว่าภาคนานาชาติเราก็เปิดรับทั้งสิ้นนะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยความต้องการวิศวกรในตลาด แรงงานในส่วนของวิศวกรรมระบบรางเนี่ยนะครับคือช่วงนี้อาจจะต้องการเยอะแต่ว่า ในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องมีการปรับความต้องการกันไปนะครับซึ่ง สิ่งที่เราอยากจะให้ผู้ที่มาเรียนได้รับเนี่ยก็คือความยืดหยุ่นในการเลือกอาชีพของตนเองในอนาคตแล้วก็คณาจารย์ที่สอนในแต่ละรายวิชาเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละส่วนนะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากด้านนอกเรามีอาจารย์พิเศษนะครับจากต่างประเทศก็จะมีการดูงานอย่างต่อเนื่องมีการฝึกงานอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนิสิตที่จบจากของเราไปเนี่ยก็หลากหลายครับคือคนที่เรียนระบบรางแล้วตั้งใจไปทำงานในระบบรางเนี่ยก็ไปทำงานกับบริษัท ผู้เดินรถก็มีนะครับเช่น BTS นะฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ Airport Link นะครับ BEM แล้วแต่นะครับผู้เดินรถก็มีหรือว่าไปทำงานกับซัพพลายเออร์นะครับหรือว่าบริษัทที่เป็นผู้สร้างรถไฟเป็นผู้ที่ทำงานด้านวิศวกรรมระบบรางเป็นผู้ติดตั้งระบบนะครับในภาวะปัจจุบันเองเนี่ยนะครับระบบรางของไทยเนี่ยมันโตมากกว่าเดิมเยอะมากแล้วนะครับคือจะมีวิศวกรที่ทำงานในระบบรางมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่มีโอกาสได้เรียนนะครับในส่วนของวิชาระบบรางนะครับเรียนไปเพื่อที่จะเพิ่ม โอกาสในอาชีพของท่านในอนาคตได้
น้องมิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เฮาสวัสดีค่ะวันนี้มิ้งอยากจะรู้มากเลยว่าวิศวกรรมระบบรางเนี่ยเขามีการเรียนการสอนยังไงบ้าง
พี่เฮานะครับ ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดูห้องแลบกับห้อง simulation ข้างบนเลยนะครับ
อ๋อที่ตึกนี้เลยใช่ไหมคะโอเคไปเลย
ใช่ครับ
วันนี้พี่เฮามีอะไรอยากจะนำเสนอให้มิ้งได้รู้เลยไหมคะ
ตัวแรกที่พี่จะพาไปเลยก็จะเป็นการ simulation การเคลื่อนที่ของขบวนรถไฟแล้วก็จะมี
โอ้โห
บอกแรงที่จุดสัมผัสอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหดูยิ่งใหญ่โอ้ตื่นเต้นแล้วเนี่ยพี่เฮานำไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมครับ น้องมิ้งครับนี่พี่โจนัสเพื่อนพี่นะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะมิงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ครับน้องมิ้น
ไหนวันนี้จะให้มิ้งมาดูโปรแกรมอะไรคะ
ครับโปรแกรมที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับชื่อโปรแกรม SIMPACK ครับผมเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ simulation การเคลื่อนที่ของรถไฟครับผม
ไหนมิ้งขอดูหน้าตาได้ไหมคะ
ครับผม
อ๋อเหมือนว่าเป็นแบบจำลองของรถไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแบบโมเดลที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบจำลองการวิ่งของรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับผม
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหัวรถจักร1ขบวนนะครับแล้วก็จะมีตู้สินค้าทั้งหมด3ตู้ครับในตัวแบบจำลองนี้นะครับพี่ได้มีการใส่ค่าของล้อประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อดูพฤติกรรมต่างๆของล้อครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม
โปรแกรมนี้ก็จะสามารถบอกข้อมูลกับเรา เช่นข้อมูลของการสึกหรอ ล้อเมื่อมีการสัมผัสเนี่ยก็จะมีการสึกหรอที่มากใช่ไหมครับ ก็จะแสดงดังกราฟนี้เนี่ยครับ ก็จะมีค่าที่สูงกลางต่ำขึ้นมาอย่างที่น้องได้เห็น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โปรแกรมนี้ยังมีการ บอกถึงค่าของแรงที่กระทำต่อล้อและรางได้ครับผม พอรถมีการเข้าโค้งเนี่ยใช่
เลี้ยวและเริ่มเลี้ยว
ก็จะสังเกตว่ามีลูกศรบอกว่ามีแรงมาตรงไหน
อ๋อ อ๋อ
ลูกศรที่มันยาวเนี่ยก็จะบอกว่ามีแรงที่มาก
โอ้โหคือละเอียดเลย
ใช่ครับผม ถ้าสมมุติว่ามันมีแรงมาทำที่ล้อมากเกินไปเนี่ย สมมติว่าเราไปใช้งานจริงเนี่ยล้อมันอาจจะเกิดการปีนรางแล้วก็ทำให้ตกรางได้ครับ การ simulation ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากในขั้นตอนการออกแบบของขบวนรถแล้วก็ลักษณะของทางวิ่งครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทดลองได้จริงเลยในสถานที่จริงเลยเนื่องจากจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นครับ
อื ม ค่ะ โปรแกรมนี้ก็เลยช่วยได้แบบมากๆเลยใช่ไหมคะโอ
มากๆเลยครับผม
้
แล้วก็ลดเวลาได้พอสมควรเลยครับ
อืม แล้วพี่เฮาคะเราจะได้เรียนโปรแกรมนี้ในวิชาอะไรเหรอคะ
จริงๆเริ่มมาจะยังไม่ได้เรียนตัวนี้นะครับแต่จะเรียนเป็นพื้นฐานโดยเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับตัวนี้จะเป็นหลักการวิศวกรรมระบบรางครับก็คือเราจะเรียนเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับทุกๆอย่างเหมือนรายละเอียดคร่าวๆก่อนแล้วทีนี้จะมีตัวที่เหลือที่จะเป็นเจาะลึกเข้าไปในระบบอย่างเช่นระบบอนัตสัญญาณหรือว่าระบบ
อืม อ๋อ ค่ะ
rolling stock ครับจากนั้นตัวโปรแกรมนี้ก็จะนำความรู้พื้นฐานเหล่านี้มา
อืม
เพื่อให้เราสามารถสร้างโมเดลได้เพื่อให้เราสามารถ
อ๋อ
มีความเข้าใจว่าแต่ละจุดมันคือยังไงการเคลื่อนที่แต่ละแบบเป็นยังไงครับ
ค่ะก็คือเหมือนต้องเรียนพื้นฐานมาก่อนแล้วค่อยแบบเจาะลึกลงมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่เขาจะพามิงไปดูห้องอะไรคะเนี่ย
ห้องต่อไปจะเป็นแลบที่มีเครื่องมือวัดการสึกหรอของรางเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีพี่ปอโทมาให้ความรู้เราในห้อง
อ๋อแล้วในนั้นจะมีอะไรบ้างอะ
ก็จะเป็นเหมือนเครื่องมือพื้นฐานที่จะวัดว่ารางมันสึกหรอไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ งั้นเราไปถามพี่เขาเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ
ไปเลย
ตรงนี้เชิญครับ วีรวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องมิ้งจากทางรายการนะครับ
มิงนะคะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะวิลาวัน
วันนี้มีอะไรแนะนำให้มิงดูบ้างคะ
เป็นเครื่องมือวัดหน้าตัดรางค่ะ
ใช้ประโยชน์ยังไงคะคือเขาทำอะไรได้บ้าง
ก็ใช้ในการบำรุงรักษาของรางรถไฟอะค่ะเพราะว่ารางรถไฟเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆก็จะสึกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็ต้องเอามาวัดว่ามันสึกแค่ไหนแล้วเราเอามาเทียบกับมาตรฐานของเขา
อ๋อคือเหมือนดูว่าเสื่อมสภาพหรือยังไปขนาดไหนแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วนี่ทำงานยังไงบ้างคะ
ตอนแรกเราก็เอาเครื่องมือเนี่ยมาวัดกับตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อแปะไปตรงนี้
เนี่ยเห็นไหมว่าค่ามันก็จะขยับไปเรื่อยๆเป็นค่าองศาใช่
อ๋อถ้าเราขยับอันนี้ อ๋อ
เราก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ในการเก็บค่า มันจะออกมาเป็นค่าขององศาค่ะ แล้วเราก็จะนำเข้า
ค่ะ
Excel มาแปลงเป็นค่าของแกน x แกน y แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเข้า
อืม
MATLAB อีกทีนึง MATLAB ก็จะช่วยในการพอตกราฟออกมา เครื่องมือตัวนี้เริ่มทำมาจากนิสิตม.เกษตรเป็น thesis ของรุ่นพี่ป.โท
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็นำมาพัฒนาเพื่อเอามาใช้กับหัวราง DS100A เนี่ย
อ๋อคือได้ใช้แบบประโยชน์จริงเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมีการแบบใช้งานจริงกับรางที่ใช้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเคยใช้เอาไปวัดรางที่สถานีกลางบางซื่อตรงนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วพี่เฮาล่ะคะเคยได้ลองใช้เครื่องนี้หรือยัง
อันนี้ยังไม่เคยเลยครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ของทางพี่ปอโทครับ
อืม
มาลองดูไหมคะเผื่อ จะมาทำต่ออะไรแบบนี้
เออลองดูไหมลองดูไหม
ได้ครับขอบคุณมาก
พี่เฮาคะถ้าพูดถึงเรื่องบรรยากาศในห้องเรียนนะคะเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศนะครับก็ถ้าตอนเรียนก็สนุกครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในส่วนของวิชาระบบรางอันนี้จะเป็นวิชาเลือกดังนั้นว่าคนก็จะไม่ได้มีเยอะเหมือนกับคลาสทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทำให้มันค่อนข้างจะ private แล้วก็ถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยอะไรเราก็สามารถถามอาจารย์ได้ณขณะนั้นไปเลย
อ๋อก็คือเหมือนได้ใกล้ชิดกับอาจารย์ผู้สอนมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในอนาคตล่ะคะพี่เฮาคิดไว้หรือยังว่าอยากจะทำอะไรอาชีพอะไร
จริงก็อยากจะทำงานต่อด้านระบบรางนะครับเพราะอยากจะเอาความรู้ที่ได้เรียนมาไป ทำให้ระบบขนส่งมวลชนหรือว่าระบบรางของประเทศไทย
ดีขึ้น
พัฒนาให้มากยิ่งขึ้น
และพี่เฮามีคำแนะนำอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ดูรายการอยู่แล้วอยากจะมาเรียนไหมคะ
ก็ลองไปค่ายแบบตามมหาลัยก่อนก็ได้ครับอย่างเช่นที่นี่พวกพี่ก็มีทำค่ายแบบคนชอบกลเป็นของภาคเครื่องกลเลยว่า
อ๋อ อ๋อ
เราจะมาดูว่าการเรียนของแต่ละสาขาเป็นยังไงแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อ๋ออาจจะมาค่ายดูก่อนดูว่าชอบไหมชอบจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มาดูว่าชีวิตการเรียนการใช้ชีวิตเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืมก็คือจะมีพี่ๆนิสิตมาให้คำแนะนำอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคโหวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยขอบคุณพี่เฮามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ห้องเรียนวิชาวิศวกรรมระบบรางน่าสนุกแล้วก็น่าเรียนมากๆเลยนะคะมิงเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเก็บเข้า list คณะในฝันกันแล้วใช่ไหมล่ะแต่วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วมิงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครั้งหน้าพวกเรา Class One Junior จะนำเทรนด์อาชีพใหม่ๆแบบไหนมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
หวังว่าจะถูกใจน้องๆที่กำลังสนใจสายงานด้านวิศวกรรมกันนะครับ และพี่พีคจะรอขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูง เชื่อมทุกจุดหมายปลายทางทั่วไทยจากฝีมือน้องๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย วันนี้พี่พีคก็มีทิปที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคยในช่วง ยูนิไกด์มหาวิทยาลัยใกล้แค่เอื้อม
ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ flashcard ในการช่วยจำศัพท์ วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆ มาแนะนำกันค่ะ flashcard คือบัตรคำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าเขียนคำศัพท์ ด้านหลังเขียนคำแปล หรือตัวอย่างประโยค จะตกแต่งหรือวาดภาพประกอบที่ช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ ลองจำศัพท์จาก flashcard โดยมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ คือ ถ้าใบไหนที่เรายังจำไม่ได้ ให้แยกกองไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ฝึกจำจากกองที่ยังจำไม่ได้ จนจำได้ทั้งหมดนะคะ จากนั้นหยิบออกมาทบทวนอีกเรื่อยๆ จนคำศัพท์เหล่านั้นเข้าสู่ความจำระยะยาวของเรานะคะ และทุกวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์มือถือที่ช่วยเราสร้าง flashcard ได้อีกด้วย เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้ในการเตรียมสอบกันดูได้นะคะ
พี่พีคและรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ ขอเป็นกำลังใจให้น้อง ๆ ทุกคน ค้นหาตัวตนจนเจอ และได้ทำอาชีพที่ฝันไว้ทุกคนเลยนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Class One ทางฉันฝันเธอ ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก และ www.altv.tv สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พี่พีคต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แล้วมันคือจะเร็วกว่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เร็วกว่า
โอ้โห
อย่าง BTS ทุกวันนี้ใช้ Operate Speed ก็ 80 อันนี้ได้ถึง 250 300 อย่างนี้
อ๋อ ถึงชื่อว่าความเร็วสูง
ใช่ ครับมันใช้ความเร็ว
แล้วที่ไปวัดอันนี้คือยังใช้งานได้อยู่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยค่ะใช้งานได้อยู่
ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนรางอะไร
ใช่รางคือยังใหม่กริบเลย <laughs>
อ๋อ